เราใส่ใจในวัตถุดิบที่สดใหม่ พร้อมเลือกสรรเมนูที่ดีที่สุด ให้กับลูกค้าท่ามกลางบรรยากาศโฮมี่อบอุ่น เหมือนได้นั่งทานข้าวกับครอบครัว
Side Story.
ขจิตา วุฒิการโกศล SVP of Business Development ค่ะจุดเริ่มต้นของร้าน Origami นะคะมาจากคำว่า Origin นะคะผสานกับศัพท์ในภาษาญี่ปุ่น ที่แปลว่าการพับกระดาษนะคะ เปรียบเสมือนตัวกระดาษเนี่ยที่เป็นกระดาษเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเราสามารถ represent ตัวเมนูออกมาได้อย่างหลากหลาย ตามความคิดสร้างสรรค์ของเชฟนะคะ แล้วก็สามารถ represent ตัวอาหารเมนูต่างๆเนี่ยออกมาได้อย่างไม่เหมือนใครค่ะ ตัวร้าน Origami นะคะก็จะเน้นการดีไซน์ในลักษณะของที่เป็น Japanese Garden Front นะคะแล้วก็เน้นสีที่เป็น Earth Tone นะคะถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกถึงบรรยากาศที่เป็นสบายตาเข้าถึงได้ง่ายนะคะประกอบกับตัววัสดุเนี่ยเราก็จะเลือกใช้ที่เป็นวัสดุที่เป็นมีความธรรมชาตินะคะก็จะเห็นไม้ในการ decoration ต่างๆ ผสานกับตัวกิมมิคของความเป็น Origami งานพับจักสานนะคะไปในตัว decoration ของร้านด้วยนะคะเพื่อเสริมสร้างให้ตัวร้านบรรยากาศในร้านโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมีความอบอุ่นนะคะเข้าถึงได้ง่ายของลูกค้าค่ะ จุดเด่นของร้าน Origami นะคะ นอกจากตัวเมนูนะคะ แล้วก็ตัวรสชาติของอาหารแล้วเนี่ย เราก็จะมีแทรกกิมมิคความเป็น Origami ตามชื่อร้านนะคะ เข้าไปด้วยนะคะ ก็จะมีจุดที่ให้ลูกค้านะคะ มาพับกระดาษ แล้วก็ตัวกระดาษที่มีการพับเนี่ย เราก็จะเอามาเป็นจุดที่เป็น decoration ในร้านเพิ่มเติมนะคะ เมื่อลูกค้ากลับมาครั้งหนึ่งในร้านเนี่ย ก็จะจำได้ว่ามีการเคยพับกระดาษรูปทรงต่างๆไว้นะคะ ก็จะเป็นการจดจำความทรงจำให้ดีให้กับลูกค้าที่มาใช้ในบริการร้านค่ะ ค่ะสำหรับเมนูของร้าน Origami นะคะจะเป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่นนะคะซึ่งเป็นการดึงเอาจุดเด่นของวัตถุดิบนะคะของญี่ปุ่นแล้วก็อาหารนานาชาตินะคะมา mix and match เพื่อให้เกิดเอกลักษณ์เฉพาะของที่ Origami นะคะโดยเมนูแรกขอแนะนำเมนูนี้ค่ะ Three Ocean Roll สำหรับโรลตัวนี้จะใช้หัวไชเท้าดองที่หมักด้วยน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านและไส้มีปลา3ชนิดคือปลาทูน่าแซลมอนปลาฮามาจิและปลาหมึกค่ะ คีซาดิยาชิม เป็นพิซซ่าสไตล์เม็กซิกันสำหรับไส้เนี่ยจะเป็นกุ้งผัดกับหัวหอมนะคะ พริกยักษ์ 3 สี ปาปริก้า เชดดาร์ชีส ผสมกับมอสซาเรลล่าชีส จิ้มด้วยซอส dip สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ Crop สลัดค่ะ จานนี้จะนำเอาสลัดที่เป็นเอกลักษณ์ของทางตะวันตกอย่างฝรั่งเศสมาผสมกับไก่เทริยากิที่เป็นของญี่ปุ่นนะคะ สลัดจานนี้จะประกอบไปด้วยผักกาดแก้ว ข้าวโพดหวาน มะเขือเทศ พริกหวาน ไข่ต้ม และบลูชีส ก็จะเป็นสลัดที่ทุกคนสามารถทานได้ง่ายนะคะ แล้วก็เข้ากับทุกคนได้เป็นอย่างดีค่ะ ยูสุ grill นะคะ เป็นเนื้อเป็ดหมักนะคะ ผสมกับส้มยูสุแล้วนำมาย่างนะคะ เพื่อให้เกิดรสชาติที่กลมกล่อมกลิ่นหอมนะคะ วางบนคีนัวนะคะ ก็จะเป็น เมนูที่เน้นเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ Salmon Lover Set ก็จะเป็นการ Mix and Match นะคะนำเอาแซลมอน 5 ประเภทนะคะ มีทั้งแซลมอนดิบนะคะ แซลมอนสุกนะคะ แซลมอนโรล แซลมอนยำ แล้วก็มีสาหร่ายและข้าวเป็นเครื่องเคียงนะคะ Fried Rice with Basil and Grilled Pork นะคะ ก็จะเป็นข้าวผัดที่เป็นการนำเอา Mix and Match นะคะ ระหว่างเอาข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมาเสิร์ฟพร้อมกับคอหมูย่าง แล้วก็ไข่ออนเซ็นค่ะ จานนี้ก็จะเป็นเนื้อสัมผัสที่แปลกใหม่ด้วยความที่มีข้าวญี่ปุ่นที่มีรสชาติเหนียวนุ่มมาผสมผสานกับกะเพราที่เป็นรสชาติคุ้นเคยของคนไทยอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมสูงในร้านปัจจุบันค่ะ สำหรับเมนูเครื่องดื่มที่เป็น signature ของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นลิ้นจี่โซดาค่ะ เราให้ความสำคัญในการเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่อยู่เสมอในทุกๆขั้นตอนนะคะ ผักออร์แกนิกปลอดสารพิษ รวมถึงพื้นที่ในการจัดเก็บที่ได้มาตรฐานนะคะ รักษาคุณภาพอาหารเพื่อเสิร์ฟเมนูที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะ มอบสุขภาพที่ดีให้แก่ลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ
Side Story.